นี่แหละครับคุณครูโตกำลังสอนเด็กๆแล้วครับนี่ก็เป็นผู้หญิงแล้วครับนี่ครับสอนนี่ครับเป็นซาผมกับเป่าผมแล้วครับนี่ นะครับนี่ก็บรรยากาศครูโตแล้วครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับครูโตครับทั้งผู้หญิงผู้ชายได้หมดแล้วครับของแท้แล้วครับ
หมุนหมุน
นี่นะครับ
เออ
นี่นะครับดึงจังหวะสอนแล้วครับดึง
หมุนหมุนหมุนเพื่อมันเกิดเงา
โอ้ นี่ครับ ฟังไว้อมแอมอมแอมดึงเพื่อมันเกิดเงาเอออมอิมอมอิมอมอิมฟังไว้ดึงเพื่อมันเกิดเงาไว้อมอิมเออ อุ้มอิมนี่นะคนจะเป็นสาวสวยดีเด่นนะนี่เสื้อบอเพราะว่าเธอมีแวว เออว่าวเป็นยังเป็นนี่นี่ละดีแล้วเจ้า เรียนต่ออยู่บนอุ้มอิมเรียนต่อบอ มาเรียนสารพัดสร้างเด้อเอา <laughs> นี่แหละครับมาเรียนวิทยาลัยเทคนิคนครบนคู่นี่ นี่แหละครับ
ผู้หญิงจะเป็นไหนเฮ็ดหน้าวะลูก
เออเจ้าผู้เรียนต่อจะไปเห็นอย่าง กำลังคิดกำลังคิด
งานอยู่บ้านค่ะ
อ๋อแค่อยู่บ้านเออ
เลี้ยงควาย
มีถ่ายเอกสารถ่ายรูป
อ๋อเดี๋ยวมีกำลังถ่ายเอกสารเลี้ยง ถ่ายเอกสารเลี้ยงควายเลี้ยงลูกโอ้ยเลี้ยงลูกเว้ยเลี้ยงอย่างนะถ่ายเอกสารอย่างนะ
ถ่ายใบนิวถ่ายรูป
เออถ่ายรูปเออโอเคโอเคกูฟังมันฟังเขาบอกเลี้ยงลูกมันจะตกใจถ่ายรูปโอเคโอเค <laughs> มานี่ละเจ้าเอาอาชีพนี่ละไปเปิดร้านในเรื่องธุรกิจแล้วเจ้าก็สิดังในเมืองอุ้มอิมซาลอน ได้ไหมครับผู้ตัวอุ้มอิมซาลอน
มามามาเลย
เจ้าก็เอาหมูเจ้านี่ละไปเป็นลูกอ๋อไปเป็นลูกค้าเจ้า
ค่ะ
ลูกค้าเจ้าชื่ออย่างนะ
บุ้มบิมค่ะ
บุ้มบิมเออเอาบุ้มบิมเป็นลูกค้าบุ้มบิมเจ้าต้องไปเฮ็ดกับหมูเด้อ จักบาทคิดแบบนี้จักบาท
300
300บุ้มบิมเตรียมเงินจ่ายหมู <laughs> สายหนาบุ้มบิมสายหนานี่แหละครับกับออฟแอมนะครับ
โอ้ย
อุ้มอิมอุ้มอิมอุ้มอิมครับอุ้มอิม
แรงแรงแรง
นี่แหละครับนี่แหละครับคู่นี่แหละครับอ่ะเขาท่าไปคู่นี่จับคู่กันดีไปเออ น้องอย่างนั้นอย่างเงี้ยอย่างนั้น
ยองแง
ย้อนแง่ <laughs> จอดเอิญยากอย่างนี้ย้อนแง่ นี่แหละครับ จบไปคลิปนี้แหละครับ บ้านคำไหใหญ่โอเคครับ